สำหรับใครที่กำลังจะซื้อกล้องนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเลือกซื้ออุปกรณ์ที่คุณต้องมีแน่ๆนะครับในการถ่ายรูปนั่นก็คือ Memory Card แล้วก็ Hard Disk นะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ Memory Card ก่อนเลยนะครับว่าเอาความเร็วสักเท่าไหร่ดีสำหรับใครที่ถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับผมบอกเลยว่าสีขาวเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับหรือใครที่ชอบถ่ายภาพรัวๆนะครับก็ซื้อเป็น เอส ดี card สีดำของ SanDisk แบบนี้ก็ได้นะครับทีนี้มาต่อกันอย่างที่สองครับผม Hard Disk นะฮะเราจะซื้อความจุสักเท่าไหร่ดีสำหรับใครที่ถ่ายภาพแบบเยอะๆนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อความจุสักหนึ่งเทราไบต์ไปเลยนะครับดูอย่างเจ้า Harddisk ดับเบิลยู ดี ตัวนี้นะครับที่ผมจัดมานะครับเล็กๆเบาๆพกพาง่ายแบบนี้เลยนะครับและข้อที่สามนะครับสำคัญมากเลยนะคือเจ้า สอง อย่างนี้นะครับเจอของปลอมได้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าใครไม่อยากเจอของปลอมนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อผ่านทางช็อปของ Official นะครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับกำลังหาซื้อ สอง ตัวนี้อยู่นะครับผมทาง ดับเบิลยู ดี กับทาง SanDisk นะครับเขาจัดงาน Brand Day อยู่บน Lazada นะ งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาถึงวันที่ ห้า สิงหานี้เลยนะครับสองตัวนี้จะลดราคาสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะเรียกได้ว่าจัดช่วงนี้คือคุ้มที่สุดแล้วอย่าลืมนะครับงาน Brand Day ที่ Lazada สามถึงห้า สิงหาคมนี้